วันนี้นะครับผมจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งมาในวันที่ 4 มีนาคม 2568 นั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเพิ่มเติม ก็หลักๆเลยนะครับผมก็แน่นอนแล้วนะครับว่าปีกใหม่เข้านะครับ มีปีกมีทรงผมนะครับ แล้วก็มี max level ปลดล็อกสูงสุดแล้วนะครับที่ 70 แล้วนะครับผมแล้วก็ปรับสมดุล arcade นะครับ ปรับการแลกบัตรเกฟ4นะครับแลกบัตรเกฟ4ก็ ตรงนี้เลย ปรับมาเป็น ตัวเนี้ยต้องใช้ 3 ชิ้น 3 บัตร 3 ใบคูปองนะครับ ถึงจะได้บัตรเกฟ4มาอันหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ability เป็นเลเวล 40 ขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะครับ ก็คือบอสใหม่อะนะครับ กิจกรรม มาทิลี่อะไรนะ My Series Box Event กล่องลึกลับลุ้นรับแหวนออร่า ตัวหนังสือมันเล็กนะผมอ่านไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ <laughs> หนังสือมันเล็ก ออร่าตั้งแต่วันที่ วันนี้ถึงวันที่ 18 มีนานะครับ โอ้โหแหวนออร่านะท่านผู้ชมจับจองกันได้นะ รีบไปทำกิจกรรมด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามันหมดเขตแค่ 18 มีนานะครับ แหวนออร่านะ ผู้เล่นจะต้องตามล่าหาไอเทม Mystery Box นะครับผม key นะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากไอเทมคูปองที่ drop จากบอสนะครับผมเกฟ1เกฟ2เกฟ3เท่านั้นนะครับผมแล้วก็นำไปแลกกับ NPC หมิงหมิงนะครับ เมื่อ NPC เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ แล้วก็หา key นะครับ key 1 key 2 key 3 key 4อย่างเงี้ยนะครับ key 5มีสูงสุดถึง key 5แล้วก็กล่องมีสูงสุดถึง5นะครับ ก็จะแลกตามระดับนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแลกเป็น M ด้วยนะ ต้องเป็น M กล่อง1 50,000กล่อง2 200,000กล่อง3 1 M อย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวพามาดู แลกตรงไหนนะครับสำหรับกล่องนะ ไปซื้อตรงไหน ซื้อกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ NPC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยมิเชลนะ มิเชลสไลเดอร์นะ แลกกับมิเชลนะครับ นี่เลยกุญแจจะอยู่นี่เลยนะครับ นำกุญแจมา แลกแล้วก็กล่องก็อยู่นี่เหมือนกันนะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้นะ เปิดให้ดู กล่อง3กล่อง3ก็น่าจะคุ้มอยู่ กล่อง3ขึ้นไปคุ้มอยู่ กล่อง4นี่คุ้มเลย คุ้มแบบคุ้มเลยนะแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะท่านผู้ชมสามารถขายได้ด้วยนะ กล่อง5โอ้โห มีออล็อกออร่านะครับ กล่อง5นะ มาดูต่อ ก็คือ กล่องพวกเนี้ยไว้หาออร่านะครับผมมาดูสักนิดนึงแล้วกันนะว่าออร่าเป็นสีแบบไหนนะ มีสีแดงนะครับผมมีสีเขียวนะครับ มีสีชมพูนะครับผมแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ มีสีขาวนะครับแล้วก็มีสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้านะครับแหวนไวกิ้ง <laughs> แหวนไวกิ้งสีฟ้านะอันสุดท้ายนะออร่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า status เนี่ยดีมากนะ ดีเลยเนี่ยถือจับว่าดีเลยนะครับแหวนคี damage แหวนแดงก็ดีนะแหวนแดงนะครับ สำหรับสายถึกก็ต้องเขียวแหละเนาะ สายถึก อุ้ยมัน attack เบิดเลยนี่ ชมพูก็ดีเหมือนกันนะครับชมพูมันมี critical damage นะ แต่ว่ามันไม่สู้แหวนแดงว่ะแหวนแดงดีกว่านะ อันสีเหลืองนี้แหวน critical ธรรมดากับ cri damage อันแหวนเหลืองก็น่าจะดี แหวนเหลืองก็ดีกว่าเหมือนกันนะครับ แหวนสีขาวก็ดีนะครับแต่ที่ชอบสุดเลยนะครับผมชอบแหวนฟ้าว่ะ เอ้ยแหวนฟ้าแหวนไวกิ้งโหดจัด สเปรย์ attack 200อ่ะแล้วก็ SP อีก 3,700 อ่ะโอ้โหโคตรดี ของดีของดีนะที่เหลือก็จะเป็น ออร่าธรรมดาแล้วนะครับทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมมีปีกนะครับมีปีกกับทรงผมมาใหม่เด้อนะ status นี่โอ้โหโหดจัดเลยนะแล้วก็ของนะครับไม่ใช่ระดับ ultimate แล้วนะครับ mythic นะครับผม mythic นะฮะหรือ mythic หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับผมของโคตร ultimate นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ กำลังใส่อยู่เห็นไหมสวยไหม ถือว่าสวยอยู่นะครับทำออกมาดีเลยนะ นี่ อันต่อไป เป็นฉายาครับผมฉายาเข้าสว่านนะของทุกอย่างเข้าสว่านนะครับของใหม่ที่ อยู่ใน ไอเนี่ย สว่านอีกแล้วว่ะ <laughs> ของเข้าสว่านอีกแล้วว่ะ เนี่ยนะครับมีทรงผมมีปีกนะครับมีฉายา3ฉายานะถึกๆเลยนะครับ3ฉายานี้ มาแบบถึกๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะเอาถึกเข้ามาอีกไหม <laughs> ผมไม่ค่อยอยากได้ถึกเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มอัปเกรด item ในไข่เส้นนะครับผมไข่เส้นก็จะเป็นแหวนออร่านะครับ แล้วก็คูปองนะครับหมดแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูไข่เส้น อยู่ในแหวนออร่าเปิดไข่เซนก็ได้เหมือนกันนะสำหรับอันนี้นะแต่ว่าแหวนออร่าตรงเนี้ย เปิดได้ตลอดนะครับสำหรับไข่เซนนะ จนกว่ามันจะหมดเขตเนี่ยไข่เซน1ไข่เซน ไข่เซน2ไข่เซน3ไข่เซน1เนี่ย นี่เลยไข่เซนอยู่ทุกไข่เซนนะครับมีทุกไข่เซนเลยนะ แหวนออร่านะ อยู่หมดนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละนะครับผมวันนี้ก็คงต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ